ต้นเล็กนิดเดียว ต้นเล็กนิดเดียว เห็นไหมคะ เห็นเห็นลูกมันไหมลูก อ่า อันนี้อร่อยมากจะบอกให้ ดูสิเต็มปีนี้เยอะมาก ต้นต้นเท่าแขน เห็นไหมโอ้เต็มเลยโอ้ย สีเขียว จะเหยียบไหมนะ ถ้าบ้านเราไม่เหลือนะโอ้โห ปีนี้ได้กินแน่นอนดูสิ เต็มเลย ลูกใหญ่นะจะบอกให้ดูสิ มีแต่ เต็มเลย จะรอดถึงหนูไหมนะ ดูสิ ต้นไม่ใหญ่นะ ต้นนี้เดียว ดูสิลูกใหญ่จังเลยลูกนั้น เห็นไหมใหญ่มากเลย จะรอดถึงหนูไหมนะ แอปเปิลแบบนี้มันจะกรอบมากเลย คิดว่าไม่รอดแน่นอนเลย ไม่รอดถึงหนูแน่นอน สวัสดีตอนเย็นค่ะ สวัสดีทุกคนตอนเย็น หนูเลิกงานแล้วนะคะ ไม่ทันรถเมล์แน่นอน เลยถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดูผัก ผัก เห็นไหมผัก มีดอกด้วย โอ้ย ดอกสวยนะ ดอกเหมือนผักบุ้งบ้านเราเลย ใช่ไหมผักบุ้งป่า เห็นไหมดอกสวยดีนะ ดอกคล้ายๆผักบุ้งบ้านเราเลย เห็นไหมนะ เห็นไหม ดอกสวย เห็นไหมดอกมันสวยดี ดอกเหมือนผักบุ้งบ้านเราอะผักบุ้งป่า รถไปแล้ว รถเมล์ไปแล้ว หนูไม่ทันรถเมล์รถเมล์ไปแล้ว อันนี้เขาก็กินนะคะ ตอนเขาสุกๆเอาไปต้มกินนะ ผลผลดอกกุหลาบ เห็นไหม เขาจะเอาไปต้มเลย มันสุกมันกินได้ เอาไปต้มดูทำทำแยมทำอะไรพวกนี้แยมใส่ขนมปังอ่ะ คนที่นี่เขาเอาไปทำ หนูไม่ชอบนะ อ่ารถไฟไปละเออรถเมล์ไปละ ไม่ทัน เอ้า โดนอีก เจ็บ เห็นไหม ผล ดอกกุหลาบป่า ผลของมันนะคะ เขาเอาเอาไปทำแยมทาขนมปังพวกนี้อร่อย หนูเคยได้ยินนะ แต่หนูไม่เคยทำกินนะ ไม่มีเวลาขนาดนั้น ดูสิ เอา อันนั้นดอกผักเสี้ยน ผักเสี้ยนที่นี่ ผักเสี้ยนที่สวีเดนนะคะ อันนั้นต้น เรียกอะไรอะสาระแหน่เนาะ สาระแหน่ป่าที่คนไทยเขาเก็บกินกัน เห็นไหมคะ ดอกกระเทียมป่า อุ้ยอุ้ยยุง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  ไม่ใช่ให้ดูดอกกระเทียมป่า เห็นไหมเนาะ นี่ไงดอกกระเทียมป่า เห็นไหม สวยไหมสวยไหม ที่ นะดอกกระเทียมป่า มันเป็นดอก แล้ว เอตามิดาดอกกระเทียมป่าค่ะ มันเป็นดอกแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามันแก่เดี๋ยวหนูจะเด็ดไปปลูก ไอ้ไอ้โดนใบปาดมือแล้ว ดอกกระเทียมป่า ฝั่งนู้นเต็มเลยน้องฝั่งนู้นนู้นนู้น ในป่า ใบมันร่วงไปหมดแล้วนะ ดอกกระเทียมป่า อืม อืมนี่นี่ มันสีม่วง เดี๋ยวจะกลับข้างนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ หนูเลิกงานแล้ว หนู ไม่ทันรถเมล์หนูก็เลยถ่ายให้ดูนะ ร้อนมากเลย สามสิบสอง สามสิบ สามสิบสององศา ข้างใน ข้างในจะเป็นที่เขาเลี้ยงผึ้งนะคะ เห็นไหมน้อ อ่ะ ข้างในนะ ดอกไม้มันขึ้นเต็มเลย ข้างในนี่จะเป็นที่เลี้ยงผึ้งนะคะ เลี้ยงผึ้ง เขาเลี้ยงแล้วขาย อุ้ยร้อน ร้อนมากเลย อืม มันร้อนไปยืนตรงร่ม หนูไม่ทันรถเมล์เมื่อกี้ อืม ไม่ทันรถเมล์ ยืนตรงร่มดีกว่า มันร้อน ต้นแอปเปิ้ล ต้นแอปเปิ้ล หน้าร้อนที่นี่นะ ไม่อดตาย เฮ้มีแอปเปิ้ลป่าให้กิน เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ อ่า ถึงไหมเนาะ เห็นไหมแอปเปิ้ลป่า ต้นนี้ไม่ดก ลูกเล็กๆ สองอัน ต้นนี้ไม่ดก แบบนี้กรอบเหมือนกันนะ แต่เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลย อืม มันไม่ค่อยมีต้นนี้ ไม่เหมือนต้นที่หนูซูมให้ดูวันนั้น ไม่เหมือนต้นนั้นต้นเล็กนิดเดียว คอยรถเมล์อยู่ฝั่งนู้นมันร้อน หนูไม่อยากข้ามไป Det er for varmt på den siden. เอาวีวีไป คือมันร้อนมากเลยอ่ะ คิดว่า ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกา ในสิบ เอ่อ เวลา เวลาสี่โมงสิบหกนาทีนะคะ อืม อืม รถ คนเริ่มเลิกงานเยอะ หน้าร้อนแล้วไม่ค่อยมีคน ไม่ค่อยมีคนขึ้นรถเมล์ เขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตกหนูเลยขึ้นรถเมล์ เมฆดำมากเลย อันนี้จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่ฝั่งนู้นมันจะร้อนมากเลย ทุกคนมาวิ่งข้ามถนนกับหนูนะ เออ มันร้อนมากเลย ให้ดูฝั่งนู้นนะคะ เห็นไหมมันมืดมากเลย ฝน ฝนกำลังจะมา วันนี้หนูก็เลยไม่ได้ถีบจักรยานนะคะ หนูก็เลยนั่งนั่งรถเมล์ตอนเช้า วิ่งตามรถเมล์ เราไปยืนตรงร่ม มันร้อน มันร้อนมากๆเลย ร้อน ร้อนมาก ทุกคนมันร้อนมากเลยที่เนี่ย อากาศร้อนเลย ที่นี่สวีเดนนะคะ ลินเชอปิงชื่อ ต้นต้นสนบ้านเรา บ้านเราเรียกต้นสนเนาะ ข้างบนนี่ โอ้ยร้อน ต้นไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้นเก่าแล้ว ต้นไม่ค่อยสวย ไม่เหมือนข้างใน หนูคอยรถเมล์นะคะ มันร้อน ร้อนมากเลย รถเมล์ไปเมื่อกี้นี่เอง หนูมัวมัวแต่เดินช้าๆเพราะมันร้อน ลืมเอาน้ำมากินด้วย ยอฮอมิซาบุซัน อืม จะถ่ายให้ดูต้นแอปเปิลต้นต้นนี้โอ้โห ดูสิ เล็กนิดเดียว ที่นี่ไม่อดตายนะคะหน้าร้อนดูสิ ดูสิ ต้นเล็กขนาดเนี้ย อ่า ดูสิ บ้านเราต้นเล็กนี้มีลูกหรือยังก็ไม่รู้เห็นไหม ต้นนี่ขนาดเขาหักนะ ยังขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหม ห้าหกอัน แล้วทางนู้นล่ะ เต็มเลย อุ้ย เห็นไหมแอปเปิลป่า อันนี้ไม่ค่อยสวย ข้างในเต็มเลยเห็นไหม ไม่ต้องซูมเนาะ เต็มเลย อู้น้ำพริกกินโอ้โห น้ำพริก เต็มเลยทุกคน แอปเปิลป่า เต็มเลยกำลังอร่อยเลยเนี่ย หน้าร้อนน่ะ ไม่อดตายที่นี่ เข้าป่านี่มี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แอปเปิลป่า หน้าร้อนที่สวีเดนนะไม่อดตายนะคะ เข้าป่านี้ มีทั้ง blåbär มีทั้งแบร์ แบร์สีดำแบร์สีขาว ที่เขาที่คนไทยเขามาเก็บกันนะคะ เออ แล้วก็มี มีแอปเปิลป่า มีมีแพรอนป่าเต็มไปหมดเลย มันมันเราไม่อดตายเราเข้าป่าที่นี่ แต่ยุงมันจะเยอะแค่นั้นเอง หนูคอยรถเมล์อยู่นะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดี สวัสดีตอนเย็น ร้อนมากเลย มันมันมันร้อนอ้าวอ่ะมันเหมือนมันเหมือนถ้าบ้านเราเหมือนฟ้าจะฟ้าผ่าจะลงอ่ะ มันเหมือนแบบนั้นแหละ มันร้อนแล้วก็อ้าวมาก แล้วไม่มีลมด้วย อืมไม่มีลมเลย โอ้โหสุดเลย Ciao. Hi. From Sweden. Oh. อืมว้าว ที่จอดรถเมล์ <laughs> ที่จอด ที่จอดรถเมล์คอยรถเมล์อยู่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงยี่สิบเอ็ดสี่โมงเห็นไหมคะ สี่โมงกว่า สี่โมงยี่สิบเอ็ดนาที อู้ว้าว ป้ายรถเมล์เมืองน้องเขาเป็นแบบนี้โอ้ บ้านนอกป้ายรถเมล์บ้านนอกนี่ <laughs> พูดคือ ฟ้า คุณลุงไม่ร้อนเหรอเล่นแบบเนี้ย ไม่ร้อนเหรอ อืม ฝนจะมาแล้ว ฝนกำลังฝนกำลังจะมาค่ะ <laughs> คอยรถเมล์อยู่ค่ะที่ที่ ที่อะไรนะ ที่นั่งรถเมล์ที่นี่ค่ะ มันก็คล้ายๆบ้านเราเล็กๆ แล้วก็มีป้ายบอกเวลา ห้ามสูบบุหรี่เห็นไหมก็จะมีป้ายบอกเวลา แค่นั้นแหละ ที่จอดรถคนจนๆ <laughs> นอกนั้นก็ป้ายรถห้ามขับห้ามเข้าอะไรประมาณเนี้ย อืม โอ้ยทุกคนร้อนมากเลย รถเมล์กำลังจะมา Varm, jättevarm. Jättevarm. tjugo trettio grader tror jag. tjugotre ฟังรถเม ฟัง ฝนกำลังจะมานะคะ ฝนไล่ รถยังไม่มาเลย หนูว่าหนูเปียกแน่นอนเลย ฝนฝนตก ร้อนมากเลยทุกคน Jättevarmt. อ่ะ ค่อยก่อน หนูพูดได้ภาษาไทยกับภาษาสวีเดนนะคะ แล้วก็อีสานใต้พูดได้แค่นี้ พูดได้ภาษาเขมรนิดนึง แล้วภาษาไทยแล้วก็ภาษาสวีเดน จะกลับทันไหมเนี่ยกลัวฝนตก อ้าว เอาไปกระเป๋าทำงาน Jättedumt. ทุกคนหนูไปแล้วนะ เพราะว่ารถเมล์กำลังจะมา แล้วก็มีคน มีคนแก่เดินมาด้วย หนูไม่สะดวกถ่ายเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไป บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ มีคนเดินมาหนูไม่สะดวกถ่ายแล้ว เราจะขึ้นรถเมล์ด้วย เราค่อยเจอกันค่ะ แล้วหนูไลฟ์พรุ่งนี้นะคะ Visit bye.